สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดซอยวัดพระเงินนะคะ พอดีเราได้ยินข่าวว่าเอ่อได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะว่าที่ตลาดซอยวัดพระเงินนะคะ มีชายชลจีนเข้ามานะคะ เราก็เลยลองมาดูว่ามีจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูว่าชายชลจีนหน้าตาจะเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เจอแล้วนะคะ นี่ ใบอย่างนี้เลย ต้นเล็กๆอย่างนี้ สองร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ เขียวๆนะคะ เขียวอย่างเดียวเลยนะคะ
นี่เป็นสตรอเบอรี่ นะคะ น่าจะมาจากจีนที่เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย ร้อยห้าสิบบาท อันนี้นะคะ นี่ ชายชลที่มาจากจีนนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ มาดูแล้วแต่ก็คือไม่ป้ายนะคะ เป็นละเลื่อละเลื่อ อันนี้นะคะเนี่ยก็คือมันต้นใหญ่แล้วแหละ มันหลายใบ แต่ทีนี้มันยังไม่ คือไม่มีป้ายอะ แต่ว่าเดี๋ยวจะหาต้นที่มันเป็น เม็ดแดงๆอย่างเงี้ย อันนี้คือเม็ดแดงๆ ใบขาว แล้วก็อันเนี้ยเป็นเม็ดแดงๆ ป้ายนะคะ ก็มีสองร้อย สองร้อยห้าสิบบ้างเป็นบางร้าน
มีหลายร้านนะคะ ที่เราเจอก็มี สามสี่ ร้านนะคะ เนี่ย ชายชลจีน
บอกว่าอันนี้เป็นรวยล้นฟ้านะคะ รวยล้นฟ้าของจีน
อันนี้ก็เป็นไม้ที่มาจากจีนนะคะ ต้นละ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ชื่อแคทเธอรีนบัวตันนะคะ นี่สวยเหมือนกันค่ะ ส่วนนี้เป็นชายชลไทยนะคะ เล็กก็ป้ายมาเลยค่ะ
อันนี้คือชายชล ของไทยนะคะ เนี่ยใบเล็กนิดเดียวเนี่ยคือป้ายแล้วนะคะ คือนี่ตัวนี้ป้ายนะคะ ป้ายแล้วนะ ค่ะ อันนี้ก็ใบใหญ่เนาะ ก็จะป้ายอย่างนี้ของเราค่ะ ไทยสวยแน่นอนค่ะ คะ
เอ่อ หงสวรรค์ครับ
กระถางเท่าไหร่คะเนี่ย
กระถางละ กระถางละพันครับ
กระถางละหนึ่งพันหงสุวรรณ
ครับ
อันนี้มันเป็นบอนไทยหรือบอนจีนบอนไทยนะคะ
บอนไทยครับผมครับ
อืม เป็นหงสุวรรณนะคะนี่กระถางละหนึ่งพันบาทนะคะ ใครที่ยังไม่มีหรือว่าตามหาอยู่นะคะ หงสุวรรณ อันนี้บอกว่าเป็นของไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ราคาอยู่ที่หนึ่งพันบาทค่ะ อย่างอื่นก็มีนะคะ เราเจอ อันนี้หงสุวรรณกระถางใหญ่นะคะ มีอีเหนา อีเหนามีเยอะ ด้านนี้น่าจะเป็นลูกไม้ค่ะ อันนี้หงสุวรรณค่ะ ต้นเล็ก แล้วก็จะเป็นลูกไม้นะคะ เต็มไปหมดเลย นี่เราเจอเพชรเจ็ดสีด้วยนะคะ ต้นละสี่หมื่นห้าค่ะ นะคะ นี่ มีหลายต้นนะ นี่ค่ะ สี่หมื่นห้าค่ะ ยอดมงกุฎนะคะ ยอดมงกุฎนี้ต้นละหนึ่งหมื่นห้าพันบาท มีพรหมพิมานค่ะ ต้นละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเหมือนกัน หลายกระถางนะคะ มีสี่กระถางแน่ ใครที่สนใจอยู่นะคะ พิกัดนะคะ ร้านอยู่ข้างกับตลาดซอยวัดพระเงินนะคะ ร้านข้างๆ
หายไปไหนแล้ว
เป็นลูกไม้หมดเลย
จ้า
ค่ะ ค่ะ
มีอันนี้หงสวรรค์ต้นเล็กครับ
อ๋อ ค่ะ
ราคาเดียวกันสามร้อย
สามร้อยเหมือนกันนะคะ อันนี้บอนสีเอ่อเป็นลูกไม้สามร้อยบาท ถ้าหงสุวรรณต้นเล็กก็สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ อันเนี้ย เออ สามร้อย มีรวยล้นฟ้านะคะ นี่คือรวยล้นฟ้านะคะ รวยล้นฟ้าของจริงก็จะกระดูกขาวๆนะคะ ใบสีแดงๆ ต้นละ หนึ่งพัน บาทค่ะ อันนี้เป็นยอดมงกุฎนะคะ นี่มี เจ็ดแปด กระถาง ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท กระถางหนึ่งก็มี สี่ห้า ใบนะ นี่ เป็นไซส์เล็กลงมา ถ้าเป็นไซส์นู้นนะคะ มีสี่กระถางก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ยูเรนัสนะคะ อันนี้กระถางละ ห้าพัน บาท กระถางใหญ่ก็หมื่นห้านะคะ ตัวนี้ไซส์แม่พันธุ์ มีหัวแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ มาเล็กเล็กลงมาอีกนะคะ สามพันห้าร้อย ก็คือไซส์เล็ก เอาไปเลี้ยงก็จะนานหน่อย อันนี้เป็นลัคกี้สตาร์ค่ะ ต้นละสี่ร้อยบาท ใบสวยดีนะ ลัคกี้สตาร์
ของขายแท้ครับผม
ค่ะ นี่ยอดมงกุฎมีเยอะนะคะเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อยบาทนะคะ ใครที่สนใจก็มาได้เลย อยู่ข้างวัดพระเงินนะคะ มีก้านส้มก็มีนะคะ แล้วก็นี่ก้านส้ม ฟิโลใบเลื่อยนะคะ ต้นนี้ พันห้านะคะ เป็นโป๊ยเซียนกระถางละห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็จะมีโป๊ยเซียนแคะอ่าต้นละห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ โป๊ยเซียนนะคะ อันนี้คือกระถางละยี่สิบห้าบาท ทั้งหมดนี้เลยค่ะ ทางอินเดียด่างก็มีนะคะ แล้วก็ ไม่ด่างก็มีค่ะ นี่จะเป็นยูโฟเบียร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยนะ
โอเต็มออมเลยครับ
ออมชมพูต้นละสามร้อยนะคะ แล้วก็มีออมเบติกนะคะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ลูกน้องมันดังมามันไม่ดีครับ
บรรยากาศร้านนะคะ นี่
เขาบอกว่า
ตัวนี้เป็น กวักมรกตดำนะคะ ก็กระถางหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้โกสุมนะคะ ใบมนนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ สนใจก็มาได้นะคะ อยู่ซอยวัดพระเงิน ติดตลาดซอยวัดพระเงินเลยนะคะ หน้าร้านมีที่จอดรถค่ะ ด้านในก็ อย่างนี้เลย ไม้อย่างอื่นก็มีนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับอย่างอื่นก็มีค่ะ